วีโก้สี่ประตูกตสองเก้าสองปทุมธานี ไปดูเจ้าของครับ
สวัสดีครับ อีกครับ
เอ้า
มาจากปทุมธานีครับ มาเรียนกับครูเต่า วันนี้จะมาซ้อมท่าเจ็ดเกียร์ ถอยเข้าซองนะครับ อยากรู้เป็นไงเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ
เดี๋ยวถ้าสัญลักษณ์แปลกๆลูกอะไรลูกทอเนี่ย
พอครับ
อ้าวทอนะครับ
ทับฟ้าครับ
ทับทับฟ้านะครับ
ครับ
จะมานำเสนอถอยเจ็ดเกียร์นะครับเป็นเป็นคลิปคลิปแรกนะครับที่ครูเต่าใช้รถกระบะนะที่ผ่านๆมาจะเป็นรถเก๋งทั้งหมด จบมาจากสถาบันไหนอีกแล้วมาเรียนครูเต่าเนี่ย
จบมาจากโรงเรียนสอนขับรถแถวแถวรัชดาครับ
อ้าวลูกศิษย์ใครก็ฟังเอาเองแล้วกัน จบกับเขาแล้วทำไมมาเรียนครูเต่าอีกอ่ะ
เขาบอกต้องได้ใบขับขี่ครับ ต้องไปเรียนกับเขาต่อครับ
เออ อ๋อนะครับเขาบังคับให้เอาใบขับขี่มาก่อนแล้วเขาไม่สอน ถ้าเจ็ดเกียร์นะครับ by Vigo นะครับ Prerunner นะครับ ไปดูครับความแตกต่างระหว่างรถกระบะกับรถเก๋งนะครับการถอยเข้าจอดเจ็ดเกียร์ ท่าแรกนะครับเหมือนเดิม เดินรถไปเรียบเสานะครับห่างจากเสาไม่เกินสามสิบเซนหรือไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับกันชนท้ายเสมอเสา หักซ้ายหมดเลยนะครับ เสาเป็นจุดหมุน นะครับแบ่งครึ่งรถนะครับ อยู่เสาที่กูเต่าเอาถุงพลาสติกผูกไว้นะฮะ กันชนหน้าพ้น ทางซ้ายหมดก็หักขวา ใจกล้ามากนะครับเนี่ยยังมีใบขับขี่ขับรถมาจากปทุม สามนะครับ เอาเกียร์ที่สี่ ห้า เอาเกียร์ที่ห้าน่าจะได้เอาลงมาดูหน่อยผู้เรียน ดับเครื่องยนต์นะครับเอาเชิญ สะกิดเสาไหม
ห่างเสาครับ
นะห่างเสาด้านหน้าหนึ่งเมตรด้านหลังก็
หนึ่งเมตรครับ ด้านหน้าก็ห่างครับ
เอาเอาเข้าได้แล้วออกได้ไหม
ได้ครับ
เอาเชิญ ไม่ใช่ว่าเอาเข้าได้นะครับจอดได้แล้วออกไม่เป็นนะครับ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับขณะนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ หลักการออกก็หกนะครับ เกียร์เดียวนะครับ ล่อไปเจ็ดแปดเกียร์แล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวน้อยนะครับคืนพวงมาลัยน้อยหักพวงมาลัยน้อยก็จะไม่พ้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้เรียนก็ต้องไป เพิ่มเติมเอาเองนะครับแต่ครูเต่าถ่ายคลิปนี้นะครับก็ เป็นเพียงการสื่อนะครับให้ผู้ใช้หรือว่าผู้ที่รับชมอยู่ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราเองนะฮะถอยยาวไปครับถอยยาวไป นะครับ เข้าใจทฤษฎีแล้วนะครับส่วนท่าปฏิบัตินะก็ค่อยๆคิด ตามหลักของทฤษฎีนะครับก็ไม่ยาก นะถ่ายให้เห็นกันบ่อยๆ อ้าวพอ ฝึกง่ายนะครับทหารเนี่ยนะครับฝึกไม่ยาก ทบ ทอเหลือทอรอยังไม่มานะครับ เอาเชิญครับให้สัมภาษณ์นิดนึง อ้าวมีอะไรจะฝากก่อนปีใหม่เอา
สำหรับปีใหม่นี้นะครับ ยังไงก็ขับขี่ขอให้ระมัดระวังแล้วก็มีสติทุกครั้งด้วยนะครับ ให้สัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อต้องการจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาและคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งดื่มไม่ขับแล้วก็ง่วงก็นอนครับ
ครับก็ฝากไว้จากความห่วงใยนะครับจากทอนะครับเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ